สวัสดีครับเพื่อนๆมิรักแฟนชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ เป็นคอนเทนต์ที่ออกมาวิ่งนะครับนครพนมเนี่ยเที่ยวได้ทุกมุม วันนี้จะพาเพื่อนๆวิ่ง แล้วก็ไปดูว่า สถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง วิ่งไปด้วยได้เที่ยวไปด้วยไปครับเดี๋ยวผมจะวิ่งนำไปฮะ
วิ่งมาได้สักพักครับ เราก็จะพบกับหมู่บ้านแปดเผ่าครับ หมู่บ้านแปดเผ่าก็จะมีสินค้ามีน้ำดื่มนะครับ มีอาหารให้รับประทาน มีจักรยานให้เช่านะฮะ เดี๋ยวเราไปพบกับหมู่บ้านแปดเผ่าว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สถานีแรกครับผม
เป็นบ้านแปดเผ่านะฮะ พี่เช่าจักรยานคันเท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทนี่ขี่ได้ทั้งคืนเลยนะ
ขี่ได้ถึงถึงสองทุ่ม
สองทุ่มนะครับ คนมาเที่ยวเยอะไหมพี่อันนี้โควิดจางแล้ว
เขาเยอะครับ
เยอะนะ
เยอะมาก
อืมเพลงชาติมาพอดี
ครับ
ยืนตรงก่อนครับ ไฟฟ้าให้เช่าเลยครับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบบาท เอกสารต้องใช้อะไรบ้างพี่
อ่ามีสำเนาบัตรนะครับแล้วก็ชำระเงินชั่วโมงแรก
อ๋อบัตรประชาชนนะ
แต่บัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือบัตรนักเรียนได้
ครับผม นี่นะครับเช่า ขี่ดูวิวได้นะ ใครที่เกียจปั่น
เปิดเปิดตั้งแต่
เริ่มกี่โมงครับ
อ่าประมาณหกโมงครึ่งครับ ถึงประมาณเก้าโมง
อ๋อ ตอนเช้านี่ก็มาดู ทะเลหมอกฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับ
เมฆหมอกคอเคลียร์นะฮะหกโมงครึ่งถึงเก้าโมง
ใช่ครับแล้วก็ช่วงเย็น
ขอบคุณครับพี่
จะเป็นช่วงสามโมงถึงสองทุ่มนะครับ
ช่วงเย็นนี่สามโมงเย็นเลยนะ
ใช่ครับสามโมงเย็น
ถึงสองทุ่มนะครับ ใคร มาวิ่งเอาสำเนาบัตรมาด้วยนะ เอาบัตรมาด้วยนะฮะ เนี่ยจะได้ปั่นเนี่ย นี่เป็นร้านขนมจีนนะครับ แล้วก็ มานั่งกินตรงนี้ครับ เผ่าไทยกะเลิง อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้าน แปดเผ่านะครับ หน้าบ้านก็จะมีการขาย นะครับ ขายกาแฟบ้างขนมจีนบ้าง ขายน้ำเปล่าน้ำปั่นบ้างนะฮะ ริมโขงนครพนม
สถานีต่อไปของการวิ่งและก็ท่องเที่ยวในวันนี้ครับ นี่คือพระนาคปรก เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองนครพนมนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านนะครับ มาเต้น แล้วก็ออกกำลังกาย นะครับ กับ ภาพ background พื้นหลัง ถัดจากจุดที่สองไม่ไกลนักครับเพื่อนๆฮะ เมื่อวิ่งต่อมาก็จะพบกับวัดอินแปลงครับ ซึ่งหน้าประตูวัดและหน้าโบสถ์ได้ปั้นรูปปั้นพญานาค สีเขียวครับ เมื่อรูปปั้นพญานาคนะครับ ถูกกระทบกับแสงแดด จะมีแสงสีเขียวอมส้ม สวยงามนะครับ ดูแล้วมีมนต์ขลังนะครับ นี่ครับหน้าโบสถ์มีพญานาค สองตนนะครับ ตั้งอยู่ เป็นพญานาคหญิงและชายนะครับ การไล่สีงานศิลปะนั้นสวยงามครับเพื่อนๆฮะ ในองค์โบสถ์ก็จะมีพระอินทร์แปลงนะครับประดิษฐานอยู่ พญานาคสีเขียวเมื่อโดนแสงแดดในยามเย็น นะครับ ก็จะเป็นเขียวอมส้มนะครับ
วิ่งมาสักพักครับก็จะพบกับวัด อินแปลงครับ นี่คือ พญานาคที่เฝ้าอยู่หน้าโบสถ์นะครับช่วงเย็นครับ แสงอาทิตย์ ส่อง เข้าใส่องค์พญานาคนะฮะ ทำให้เกล็ดนี้สี แวว สวยงามมีมิตินะครับเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆวิ่งมาก็ มาแวะนะครับกราบสักการะ องค์พระอินทร์แปลงแล้วก็ถ่ายรูปกับพญานาคได้นะฮะ เมื่อผมถ่ายรูปกับพญานาคเสร็จนะครับผมก็ออกวิ่งต่อมาพบกับคุณป้าขายผักริมแม่น้ำโขงครับขายท่ามกลางวิวสวยๆเช่นนี้แหละครับ นี่ก็เป็นผักปลอดสารนะครับป้าใช่ไหมฮะ ขายอยู่ริมโขงนะครับขายเอาฟิลนะครับ มีกะเพราสวยมาก
กะเพรากะเพราแตง
โอ้โหกะเพรานี่งามมากผักบุ้งก็ซื้อไปผัดไฟแดงได้นะครับ
ผักบุ้ง จ้า
มะละกอครับ มีแตง
มะละกอ แตงกันงอๆจั่งซี้แหละ เนาะ
แตงปลอดสารก็จะอร่อยครับ
เออ
ไม่ต้องห่วงเรื่องสารพิษนะครับ
สารพิษนะ
ไม่มีแน่นอนนะครับมีมะเขือ มีขมิ้นมีขิงครับ มีมะเขือพวงมะเขือเทศ
ขิงมีข่ามีมะเขือพวงมะเขือเทศ เก็บอยู่สวนนี่แหละค่ะ
ท้องฟ้าหลังพระอาทิตย์ตกครับ สีแดง โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับสีแดงขนาดนี้
วิ่งต่อมาครับก็จะพบกับแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดนครพนมนี่คือลานพญาศรีสัตตนาคราชครับองค์พญานาคสีทอง พญาศรีสัตตนาคราชนะครับเป็นพญานาคที่มีขนาดกว้าง สี่จุดสี่เก้า เมตร สูง สิบจุดเก้าศูนย์ เมตร น้ำหนักรวม เก้า ตันครับประดิษฐานอยู่บนแท่นความสูง สิบหกจุดสองเก้า เมตรครับเพื่อนๆหลังจากที่นครพนมนะครับ สร้างพญานาค ศรีสัตตนาคราชเมืองนครพนมก็ มีความเจริญด้าน เศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะครับ วัดต่อมาครับที่ท่องเที่ยวริมโขงก็คือวัดมหาธาตุครับเปิดไฟกลางคืนสวยงามเหลืองอลามนะครับเพื่อนๆฮะนี่คือน้ำย่อยในการเที่ยวเมืองนครพนมนะครับนครพนมยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะ ไว้วันหลังครับผมจะมาเล่าสู่ฟัง วันนี้แค่ออกมาวิ่งเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ สถานที่สวยงามริมแม่น้ำโขงครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับ มาหน้าหนาวบรรยากาศจะดีมาก เมืองเจ้าของความขวัญว่าพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง งามไหมครับ กลางคืน มีเรือสำราญนะครับ ช่วงเย็นๆ ล่องชมวิวแม่น้ำโขงด้วย พบกันใหม่คลิปหน้ามิตรรักแฟนชมครับ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ